สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับไปสู่กันต่อไปก่อกันไหมเริ่มต้นกันไหมพี่น้อง นะครับกับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง นะครับนะ กะยังดีที่มี อาจารย์ มีปูเขามาซอยพี่น้อง นะครับเนาะ ก็ยังมีแตกให้เห็นพี่น้องทั้งหลูดทั้งจับคู่กระแตกนะครับ ไปพบไปพ้อกับ ปูใหม่พี่น้องนะสู่กันใหม่ สำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้อง ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องทางช่องพ่อใจดี ขอขอบคุณขอบคุณปูที่มาซอยนะครับเนาะกับบ่เฮ็ดให้พี่น้องทางช่องพ่อใจดีผิดหวัง อีหยังหลายพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยนะพี่น้องเด้อนะครับของเจ๊อ้อยมาพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันซะก่อนพี่น้องเข้าหรือหลุดเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันอีกเทื่อนึง นะครับ วันที่6พี่น้อง วันที่6เด้อ วันที่6สคคือสิงหาคม2568นะครับ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนา พี่น้อง ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อย วิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้อง เจ๊อ้อยก็ยังมั่นใจเก้าคือเก้าพี่น้องวิ่งบนล่าง9เม็ดเดียว นะครับเพิ่นก็ยังมั่นใจเก้าของเพิ่นอยู่อ่ะ พี่น้องนะครับ เข้าหรือหลุดพี่น้อง ของเจ๊อ้อยนะครับเนาะติดตามผลงานเพิ่นได้พี่น้อง มีเขามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ6 สิงหา นะครับ แนวทางมีเขาไม่หลุดพี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปซะก่อน อย่าเฝ้าใจห้อนพี่น้องนะครับเนาะ เบิ่งไป เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับมาเบิ่งย้อนหลังพี่น้องย้อนหลังของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเนาะ วันที่4ย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเก้าพี่น้อง ชุด3ตัว398ชุด2ตัว98พี่น้อง ชุดกัน38 39พี่น้องเลขออก8228กับ42พี่น้อง ลดนะครับของเจ๊อ้อยลดเด้อ อย่าเสียใจ เจ๊อ้อยบอกว่าอย่าเสียใจ งวดนี้มาแก้ตัวให้แน่นอน นะครับมาแก้ตัวแน่นอนพี่น้องนะครับอย่าเสียใจเด้อนะครับได้ลุ้นกันแน่นอน เจ๊อ้อยว่าได้ลุ้นกันแน่นอนอ่ะมาเบิ่ง วิธีการ จับคู่ของเจ๊อ้อยกันนะครับเนาะชุด3ตัว ชุด3ตัว ชุด2ตัว นะครับ ชุดกัน นะครับ เข้าหรือหลุดเจ๊อ้อยบอกว่า การันตีอยู่เด้ นะครับ การันตีอยู่เด้องวดเนี่ยพี่น้อง นะครับ การันตีอยู่ ของเจ๊อ้อย งวดวันที่6 สิงหามั่นใจอยู่พี่น้อง นะครับ เจ๊อ้อยวิ่งเก้าพี่น้อง ชุด3ตัว นะครับ 3 9 5นะครับนี่คือชุด3ตัวของเจ๊อ้อยเด้อ ชุด2ตัวพี่น้อง ชุด2ตัวของเจ๊อ้อยพี่น้อง9 5พี่น้อง9 5เด้อ นะครับ ชุดกันพี่น้อง3 9 3 5นี่คือชุดกันของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเนาะ นะครับนี่คือชุดกันของเพื่อนเด้อ ถึงตาถึงใจพี่น้องบอกกะให้พี่น้องเป็นผู้ตัดสินใจเอากันแล้วกัน นะครับสำหรับแนวทาง ของเจ๊อ้อยนะครับเนาะรุดบ่โดน พี่น้องเขาคือเก่า แนวทางของเจ๊อ้อย นะครับ นะพี่น้อง วันที่6 สิงหาคม 2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ วิ่งบนล่าง9เม็ดเดียวพี่น้องชุด3ตัว395ชุด2ตัว95พี่น้องชุดกัน39 35พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเราเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ